สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการพันเทปพันเกลียวแบบง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ก็คือเกลียวนอกครึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็เกลียวในครึ่งนิ้ว PVC นะครับ ลักษณะการหมุนเกลียวเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้า ถ้าหมุนออกเราก็หมุนทวนเข็มอย่างนี้นะครับ หน้าที่ของเทปพันเกลียวมีหน้าที่อะไร เทปพันเกลียวจะมาพัน กับเกลียวนี้นะครับ เกลียวนอกเนี่ย แล้วก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปจนสุดเนี่ย ไอตัวเทปพันเกลียวเนี่ยจะไปซีลระหว่างเกลียวทำให้เกิด การป้องกันนะครับ กันรั่วกันซึมระหว่างเกลียวนะครับ เทคนิคก็คือไม่มีอะไรยุ่งยากครับ นี่ครับ จับ เกลียวนอกด้วยมือซ้ายนะครับ จากนั้นเราเอา หยิบเทปพันเกลียวมือขวาขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็สอดนิ้วชี้นะครับ เข้าไปในรู แบบนี้ ให้ ฝั่งที่เป็นเทปพันเกลียวเนี่ย ที่เราจะขี้ม้วนออกเนี่ย ให้มันอยู่ในตัวเราอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ยืดออกมาพาดกับนิ้วกลางแบบนี้ ครับ อย่างนี้นะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราเอา เกลียวขวาที่เราเตรียมไว้เนี่ย ที่เราจับด้วยมือซ้ายเนี่ย เกลียวนอกเนี่ย เราก็มาลอง แบบนี้นะครับ แล้วก็พัน แบบนี้ เราควรพันเท่าไหร่ดี ปกติแล้วพันแค่ 5-6 รอบก็พอนะครับ ไม่ต้องพันเยอะนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ การหมุนก็หมุนเข้าเหมือนเดิมอย่างนี้ฮะ จนสุด เสร็จครับแค่นี้ เราไม่จำเป็นต้องไปจำทิศทางในการพันนะครับ แค่ทำท่าให้ถูกเนี่ย ทิศทางมันจะถูกของมันเอง แต่ถ้าเกิดว่า เราพันผิดทิศทางล่ะ พันทวนเกลียวล่ะ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ พันย้อนเกลียวไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราพันย้อนเกลียวไปแล้วเนี่ย นี่ครับผมก็ทำตัวอย่างไว้ให้ สังเกตนะเทปพันเกลียวเนี่ย เวลาเราหมุนเข้าไปแล้วจะเกิดเป็น จะยุ่ยออกมาตามเกลียวแบบนี้เลยครับ อันนี้คือหมุนผิดทางนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าหมุนถูกทาง เกลียวจะเป็นแบบนี้ฮะ เกลียวจะเรียบ ไปด้วยกันแบบนี้นะฮะ นี่ถ้าถูกทางจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือผิดทางนะครับ นี่จะยุ่ยอย่างนี้
รับรองค่อนแห้ง
โอเคครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม